ความทรงจำของผู้อุปถัมภ์ไม่เอาน่าเพื่อนนี่เป็นครั้งที่ห้า แล้วนะที่นายมาหาฉันพร้อมกับคำถามเดิมๆ โน้มน้าวเธอทำอะไรก็ได้ที่โน้มน้าวเธอได้ ถ้าทำไม่ได้แล้วก็นายต้องจัดการด้วยตัวเองนะ ฉันรู้ว่านายคิดกับเธอเหมือนลูกสาว ฉันกำลังเมตตาเธออยู่นะ ที่ทำให้นายต้องลงมือเองแทนที่จะให้คนอื่นทำเธอน่าเพื่อนนายไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังนี่ ฉันไม่คิดว่าครั้งนี้มันจะเปลี่ยนไปหรอกนะ เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่ความฝันของฉันไม่ใช่ของฉัน แล้วมันเป็นฝันของใครกันล่ะ เอ้า เอ้าสรุปนี่กูฝันของคนอื่นได้ไหมเนี่ย นี่กู Inception หรือเปล่า เอาละคุณผู้ชม นี่ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาละทีนี้ตัวประกอบเราจะครบถ้วนหรือไม่เราจะมีอะไรอีกหรือเปล่า เรามาติดตามกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม จุดๆฉันเองจะทิ้งคนที่ฉันทำงานด้วย และเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ จุดๆ ในตอนสุดท้ายใครบางคนทรยศฉัน มันเลยเป็นเหตุผลที่ฉันต้องมาลงเอยที่นี่ เอาวะ หักหลังซ่อนแค้นคิเร วันนี้เป็นวันสุดท้าย ใช่แล้วฉันรู้แล้วขอโทษนะฉันกำลังคิดบางอย่าง ใช่กูกำลังคิดอะไรอย่างกูกำลังงงอยู่ ไม่มีใครบอกด้วยว่าเราต้องเดินไปไกลแค่ไหนอีกกี่ก้าว เขาดูรีบๆเหมือนไม่ใช่เขาเลย อืมฟิลิโอมึงรีบไปไหน ฟิลิโอรีบร้อนอะไร นี่นายมีอะไรอยากทำตอนสุดท้ายไหม นี่มีอะไรหรือเปล่าฟิลิโอบททดสอบนี้เปลี่ยนเธออย่างมากก่อนที่จะกลับสู่โลกแห่งความจริงฉันตื่นเต้นว่ามันอาจจะออกมาเป็นแบบไหนการเปลี่ยนแปลงพวกนั้นมันจะอยู่กับเธอในชีวิตจริง นายทำเหมือนว่านายรู้จักฉันดีฉันไม่ชอบเลย นายพูดเหมือนว่านายคอยดูแลฉันอยู่อืมฟิลิโอดูน่าสงสัยนะมึงมึงยังน่าสงสัยวันสุดท้ายเหรอ ไม่มีใครรู้ว่าหลังจากนี้ออกไปแล้วชีวิตจะเป็นยังไงบ้างแต่แต่มึงรีบขึ้นมาทำไมเนี่ยอืมเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาเริ่มทำให้ฉันกลัวแล้วนะ ดูเหมือนว่าเธอฉันต้องจับตาดูเธอเอ้า ฟิลิโอมาจับตาดูทำไมเออฉันอยากคุยนะแต่เรามีแขกมาเยี่ยมโอ้ซอมบี้ยังจะมาอีก เฮ้ยแต่ไม่กลัวเรามีฟิลิโอฟิลิโอสามารถแหวกทางซอมบี้ได้ สุดยอดเอาว่ะสุดยอด อาจเป็นเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแต่ พวกมันมีมากกว่าเดิม เฮ้ยเอาว่ะซอมบี้มีมากกว่าเดิมคิเลบอกทีว่าเราต้องไปทางไหนฉันจะนำไป นี่มันเรื่องใหญ่มากเป็นครั้งแรกที่เห็นความเอ่อเห็นเขาควบคุมสิ่งต่างๆ มันตกอย่างนี้ฉัน ต้องตามแบบงงๆ <laughs> ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายคิดอะไรอยู่ถูก เฮ้ยความไม่ไว้วางใจคือความไว้วางใจก็นะชีวิตมันตกแบบนี้แหละเธอผ่านช่วงเวลายากลำบากมาแล้วนะ การเลือกจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่การไว้ใจใคร ถ้ามีใครให้เลือกอย่างเดียวล่ะมันไม่ทำเลยตอนนี้ฉันมีแต่นายตัวเลือกเดียวใช่กูไม่เห็นมีตัวเลือกอื่นเลย ฉันรู้ไม่ใช่สิ่งที่คนโชคดีนะแบบนี้เธอมีคำตอบอยู่ตรงหน้าจุดๆคำตอบห่าเลยวะล่าสุด ล่าสุดอาโก้กูก็ไปเกิดใหม่ แล้วคนที่ไม่โชคดีล่ะนายคิดว่าฉันอาจไม่เห็นตรงกับความหมายเขาว่าโชคดีนะ ใช่ไม่เห็นเขาว่าความหมายตรงโชคดีโชคดีมันมีคำนิยายหรอก แล้วมันแต่อะไรเนี่ย แล้วเออวันนี้ฟิลิโอมาแปลกๆเขาพูดเหมือนเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฉัน นี่สถานการณ์แบบนี้เอ่อว่าเธอเป็นใคร อืมซอมบี้ยังอยู่ยังแกละอยู่ปล่อยมันแกะไป อ่า <laughs> อ่าวะอ่าเพลงนั่นเอานี่เพลงเหรอคล้ายๆกับพวกมันกำลังอวยพรพวกเรา นี่มันบ้ากันใหญ่แล้วใช่รู้สึกเหมือนติดอยู่ในประตูนรกใช่มึงบ้าหรือเปล่าไอวิดีโอไอเวน มึงจะมาร้องเพลงตอนนี้ฮ่าฮ่าออเฟียสเอ่ออะไรวะเนี่ยออเฟียสคงต้องรู้สึกแบบนี้ ลงไปที่ Hades แล้วกลับออกมาไม่ต้องใส่ใจหรอกไปกันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรวะ <laughs> ออฟฟิศคืออะไรวะโรงพยาบาล อืมเอ่อดูเหมือนจะเป็นห้องผู้ป่วยหนักหนักแค่ไหน ดูเหมือนเข็มกำลังอืมเข็มกำลังฉีดไปตรงที่ผ้าม่านกั้นเราควรเปิดมัน จุดๆผ้าม่านไหนอ้าวกูชักปืนรอแล้วโทษที เฮ้ย reload ป่ะ หืมมีกระสุนด้วยสะดวกดีแฮะ มีอ๋อคือมีบางอย่างยื่นออกมาจากปืนเงี้ยเหรอมาจากผ้าม่าน เอาว่ะ นี่หมายความว่ายังไงกันนี่ฉันควรยิงใครสักคนงั้นเหรอ ใช่ ใจเย็นนะคิเลมีพวกยิงใครสักคนเชื่อว่าเธอรู้คำตอบอยู่แล้วนะดูเข็มทิศสิคิเล เฮ้ยมันชี้ไปว่ะ หลังจากเราสังเวยไปสองวิญญาณมัน มัน มันชี้ไปที่ฟิลิโอ เฮ้ย ฟิลิโอยังไง ชัดเจนเลยล่ะ <laughs> คิเลเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้กูลั่นมึงก่อนใจเย็นสุดท้ายมันก็ต้องถึงเวลาของฉันที่ทำบททดสอบของฉันแล้วให้เสร็จสิ้น เฮ้ยมึงร้องไห้เลยอะ เดี๋ยวฟิลิโอมึงจะพีชีพเหรอ พวกซอมบี้ จุดๆมันใกล้เข้ามาแล้ว พวกมันอยู่ที่นี่เพื่อรอดูสิ่งนี้ พวกมันรอดูฟิลิโอตาย โอ้โห ฟิลิโอกู นี่ฉันต้องฆ่าใครสักคนจริงๆเหรอ ฉันไม่ได้อยากฆ่าใครใช่กูไม่ได้อยากฆ่าใคร เราตายกันมากพอแล้วฉันรู้ตอนนี้อยู่ที่นี่ฉันรู้ว่าเธอพยายามเปลี่ยนชีวิตตัวเองแต่ความจริงก็คือความจริงคิเล มันเป็นเหตุผลที่แครอทเรียกว่ามันบททดสอบเธอต้องผ่านความเจ็บปวดแสนสาหัสก่อนที่เธอจะได้กลับไปเธอต้องพร้อมกับการมีชีวิตใหม่ในอีกฟากหนึ่ง มีทางเลือกเดียวเหรอ และฉันก็เลิกเลิกไม่ได้เลือกไม่ได้หรือเปล่าวะ ต้องถามมันเป็นทางเลือกทางเดียวหรือไง ล้มเลิกการเป็นตัวเลือกหนึ่งไม่มีความเจ็บปวดอีกไม่มีความกังวลอีก ไม่ต้องคิดอีก แค่ตายโอ้โหฟิลิโอ ฉันเข้าใจ โอ้โหถ้าฉันล้มเลิก อ้าวกูรีบกดไปไปไป <laughs> ไม่เงยคิเลหันปืนมาที่ฉันและตัวเลือกสุดท้าย เธอจะยอมรับว่าเป็นฆาตกรไหมและเธอยอมรับความเจ็บปวดในชีวิตจากนี้ต่อไปไหม หรือ เธอจะทิ้งความเจ็บปวดและความกังวลและพาตัวเองออกไปสู่การพักผ่อนอันเป็นนิรันดร์ ทุกอย่างเป็นแบบนี้ โอ้ฟิลิโอมึงแค่กูไปเกิดใหม่อะทันที โอ้โหยังไง ฉันเลือกอะไรได้บ้าง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม อะไรของมันวะ อยู่มันเปลี่ยนเหนียวไกโยนปืนทิ้งไปไม่ฟิลิโอกูจะไม่ยิงมึง ฉันทำไม่ได้กูไม่ยอมรับ มันไม่เป็นไร ทดสอบนี้มันยากแบบนี้แหละยิ่งสำหรับคนใจดีแบบเธอตอนนี้พักเถอะความเจ็บปวดสิ้นสุดแล้ว เฮ้ยฟิลิโออย่าบอกมึงโดดให้ซอมบี้แดกคิเล ทุกคนจะต้องคิดถึงเธอ ลาก่อน เอ้ย เขาไปแล้ว เขาไปจริงๆแล้ว คืออะไรอะให้ซอมบี้แดกเหรอ งงพวกซอมบี้มันมาล้อมที่ฉัน โอ้โหอากันใหญ่เลยจังหวะนี้ <laughs> พวกมันต้องต้อนรับฉันหรือไงกันแปลกมาก ฉันไม่กลัวพวกมันอีกแล้ว มันรู้สึก คล้ายๆกับว่าสบายด้วยซ้ำ เฮ้ยยังไงวะเนี่ยงง ยังไงครับคุณผู้ชม เอา เอา หมดเฉยเอาวันสุดท้ายจริงปะเนี่ยเดี๋ยวนะดูประวัติหรือว่ามันจะเป็นการตื่นเฮ้ยนี่ไง อันนี้ผมขอรวบเลยนะคุณผู้ชม หลับให้สบายไม่มีอีกแล้วความทุกข์ทรมานและไม่มีอีกแล้วความเศร้า ลายล้อมไปด้วยเหล่าซอมบี้คิเลหลับลงด้วยความเยือกเย็นเธอสลายไปกับความมืดและหายไปตลอดกาล เอ้า โอ้คือผมเลือกที่ไม่ยิงมันแล้วคือบททดสอบคือจบคืออันนี้ผมผมแพ้บททดสอบไปแล้วเหรอ อะไรวะ What the fuck เดี๋ยวถามจริง โหคือผมเลือกที่ไม่ยิงไงนะไม่ยิงฟิลิโอแล้ว จบเลยเหรอ โอ้โห โอ้คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยแต่มันจะน่าจะมีต่อนี่เดี๋ยวดูอีกทีนึงมันน่าจะมีต่อ เออ หนาวจังฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่กลับห้องแครอทปะเนี่ย นั่นมันคือฝัน ห้องซักถามของทุกๆที่นายเป็นใคร ฉันรู้ว่านายเป็นใครแต่บอกฉันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น ชื่อของฉันคือแครอทผู้นำทางแห่งความตายยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความตายเป็นครั้งสุดท้ายบนเส้นทางแห่งความเป็นและความตายนายกำลังพูดว่าอะไรผู้นำทางฟังฟังดูเป็นมุกตลกอันนี้คืออะไรมันแรนดอมกลับมาหน้าแรกเหรอ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ นายเป็นใครที่ไม่รู้เดี๋ยวบอกก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะ เออใช่ปะวะเนี่ย โอ้ชัดเจนแล้วครับคุณผู้ชม ชัดเจนจบแล้วครับโอ้โหย เฮ้ยกูอยากเห็นอีกคนนึงอะใครวะ โอ้เอาละคุณผู้ชมไม่เงยการเลือกที่ไม่ยิงฟิลิโอทำให้บททดสอบเราน่าจะผิดพลาดได้ทำให้เราเนี่ยตายตามที่เราควรจะตายอยู่แล้วหรือเปล่า โอ้โหไม่มีอีกแล้วความทุกข์ทรมานและไม่มีอีกแล้วความเศร้า ลายล้อมไปด้วยเหล่าซอมบี้คิเล่หลับตาลงด้วยความเยือกเย็น เธอสลายไปกับความมืดและหายไป ตลอดกาล วันนี้ก็จบไปแล้วนะผมกับซีรีส์ Seven Day Origin อย่าลืมติดตามซีรีส์ต่อไปของเกมช่องเราได้วันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ